วันนี้เราจะพาทุกท่านมาดูนะครับ Toyota All New Hiace นะครับผม Commuter ตัวนี้เป็นหลังคาสูงสีขาวเกียร์ออโต้นะครับ มาดูภายในกันดีกว่านะครับ ก่อนที่จะส่งงานลูกค้านะ คันนี้หน้าเดิมยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นหน้า แต่งจากจีนนะ มีขายเหมือนกันนะ สามารถ สอบถามเข้ามาได้มีหลายลายเหมือนกัน เดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ดู อ่ะ ต่อมากันเลยครับผม อันนี้เป็นสีขาวเดิมๆนะครับ ก็จะมีแต่งภายในไว้ แต่ก่อนจะดูภายในนะ มาดูข้างหน้าก่อน ด้านหน้านะครับ เป็นเบาะที่ผ่าแยกแล้ว เบาะแยกซ้ายขวา ปกติจะเป็นเบาะรวมกันนะ แล้วก็จะมีกล่องกลางแยกมาใส่มานะครับ เนื้อติดกันอย่างนี้เลย ไม่เอาฮะ แยกกันดีกว่า นั่งคนเดียวเลย เพราะว่ายังไงเขาก็ไม่นับตรงกลางอยู่แล้ว นะ เพิ่มพื้นที่ใส่ แก้วน้ำได้ นะ แล้วก็มีไอ้ USB ชาร์จไฟ แล้วก็มีที่ชาร์จ ตรงนี้นะครับ Wi-Fi เปิดของเก็บได้นะฮะ วางทิชชู่ได้ตรงนี้ นะ อันนี้ก็จะเป็นแยกอิสระ ถ้าจะให้ดีกว่านี้นะครับ ก็จะเป็นเบาะ เอติมา แล้วก็เอาผาดนะครับ มี2ตัวนี้นะฮะ จะดีกว่านี้นะครับ ก็เป็นตัวสัก เอาผาด10เอติมาก็ได้นะครับ เอาผาด20เอาผาด30ได้หมดเลยนะฮะ สามารถแปลงขา มันมีขาสำเร็จมาขายได้ด้วย นะอันนี้ผ่าเอานะ มา ดูข้างหน้าครับ ข้างหน้าก็เป็น Android นะ ตัวนี้ Android 10 นิ้ว นะครับ มีหน้ากากมาพร้อมเลย เราก็ ใส่ อีเมลเรา อีเมล Google นะครับ แล้วก็โหลด อัปเดตซะ ก็ตอนนี้เราสามารถดูได้ทั้ง Netflix แล้วก็ ไอชิงยี่ก็ได้นะครับอ๋อมีหลายตัว มีแอปหลายตัวครับ สามารถได้เลย แล้วก็เปิด Wi-Fi ใส่น้องเขานิดนึง อันนี้ก็ดูได้ทั้งหน้าทั้งหลังนะแต่ว่า จะมีหลายเกรดเหมือนกันครับ ตัวที่ปล่อย HDMI ได้ไปข้างหลังได้เป็น 8 คอนะครับ แล้วก็เป็น HDMI 1080p ไปข้างหลังด้วย ก็อยู่ประมาณหมื่นต้นๆหมื่นกว่าครับ ตัวนั้นจะดีกว่านะ เพราะว่าปล่อยภาพได้ คมชัดมากกว่าอ่ะต่อไปครับ ถ้าใครอยากรู้รายละเอียด พวกตัวนี้ผมมีรายละเอียดเหมือนกัน เดี๋ยวทำคลิปหน้า ถ้าใครอยากจะรู้คอมเมนต์มานะฮะ ตัวนี้ข้างบนนะครับ เป็น ชั้นหน้าเดิม ใส่บังแดดด้วยเหมือนกันนะ ไม่มีบังแดดได้ตายนะครับ ขับรถนะ ต้องใส่บังแดดไว้นะ เป็นอุปกรณ์มาตรฐานเลยเวลาขับย้อนแสงเนี่ยจำเป็นมากๆเลย ถ้าไม่มีนะ โล่งๆอย่างเงี้ยโอ้โหหยีตานะครับ หรือไม่ก็ต้องไปติดฟิล์มตรงนี้ แต่ติดฟิล์มตรงนี้ก็ช่วยอะไรไม่ได้ครับ นี่ดีกว่า พอเราปิดปุ๊บทัศนวิสัยสว่างเฉิดฉายเหมือนเดิมนะ แค่เปิดปิดเท่านั้น จะมี บังแดดไว้ดีกว่านะครับ ตัวนี้ก็เป็นอุปกรณ์มาตรฐานเดิมนะ ที่ใส่แว่นตา แล้วก็ไฟส่องนะครับ นะ แจ๋วเลยฮะ ข้างบนก็จะเป็น จุดรวมศูนย์รวมสวิตช์ต่างๆนะครับกดได้นะเป็นสวิตช์มีไฟนะครับ กดก็จะแสดงสถานะ ไฟ LED มีแสงไฟข้างบนก็เป็น รีโมทแอร์ด้านหลังนะ รีโมทแอร์ทั้งหมดคุมตรงนี้นะฮะแล้วก็ปรับน้ำยาแอร์ตรงนี้ แล้วก็ ไม่เอา ไม่ดูครับ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ วันนี้ควบคุมแอร์หลังเหมือนเดิมพอปิดปุ๊บไฟแอร์หลังจะไม่ทำงานนะ ก็เปิดปิดตรงนี้ก็ได้หรือจะปิดเปิดข้างบนก็ได้นะครับแต่ว่า เปิดตรงนี้ก็ ดีสุดนะ เปิดปิดตัวนี้เอาตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้เนาะตามที่บอก มาดูด้านหลังกันดีกว่า ไปครับ นี่กล่องกลางมีไฟเปิดปิดได้นะไม่ใช่เปิดปิดไม่ได้นะเปิดปิดได้ โอเคไปต่อครับ ประตูบานเลื่อนตัวนี้เป็น ตัวเลื่อนไฟฟ้าเนาะกดปั๊บ ชนหลังเลย คันนี้ ลูกค้าไม่ได้ใส่บันไดนะครับเพราะว่าใช้งานเยอะ <coughs> ใช้งานเยอะก็เลยกลัวเป็นรอย ใส่บันไดเดิมแต่ว่าเราติด เวลคัมตัวนี้ไปให้ นะ ขึ้นมาถัดมาก็จะเป็น ที่รองเท้า แบบนี้ดีกว่าคอนโซลเพราะว่าพอใส่คอนโซลเนี่ยมันจะอยู่ อย่างนี้เลย ติดนะฮะเวลาเราใส่เบาะตัวใหญ่หรือ จะให้สบายมันลำบากเพราะรถรุ่นนี้ มันจะสั้นกว่าเนาะก็จะเป็นที่วางเท้าแบบนี้ไปนะฮะ ใส่ไฟเปิดไฟสวยครับ แล้วก็เอา power ไว้ใต้นี้ ได้เลยทั้งสองฝั่งนะฮะแล้วเก็บสาย อันนี้ก็ตีมารับกับ กล่องกลางพอดีเลย นะเข้ากันเป็นเซตเลยนะ แล้วก็ยังสามารถเปิดตัวนี้ได้เก็บของได้อีกนิดนึงนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น หม้อแปลงหรือว่าเครื่องมือก็ใส่ไว้ในนี้ได้เหมือนกัน นะพื้นไม้ บุด้วยยางนะครับ หรือจะเป็นลามิเนตก็ได้ลามิเนตลายไม้เนาะ ก็สามารถ เปลี่ยนได้ตามชอบนะครับ ข้างๆนะมีบาร์วางแก้ววาง ของ ถ้าไม่มีมันก็จะล้นๆนิดนึงนะก็ใส่ไว้นิดนึงเพื่อความสวยงามนะครับ อ่ะด้านเบาะนะครับเบาะคู่หน้าเนี่ยเป็นเบาะซูเปอร์ VIP เท้าแขนแข็งนะตรงนี้ บุด้วย หนังฟองน้ำนะก็นิ่มสบาย ครับ ตัวนี้เป็นเบาะปรับไฟฟ้า ทุกจุดนะแต่ไม่ได้เป็น memory นะครับ อันนี้ลูกค้าเลือกธรรมดามา ตัวนี้ก็เป็นที่ชาร์จแบต Type C กับ Type A นะ เบาะ จะเป็นลาย ข้าวหลามนะครับ ตัวนี้ ใส่ได้ทั้ง รถตู้ทุกรุ่นเลย ไม่ว่าจะเบนซ์วีโต้ใส่ได้หมดเลยนะครับผม ซ้ายขวาเลยนะครับ อันนี้จะเป็น ชุดเบาะแบบ233นะครับ ไม่ผิดกฎหมายเนาะก็จะมี223ก็ไม่ผิดครับ234ก็ได้นะครับ แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกเลย ต้องการ ใช้งานแบบไหน ตัวนี้จะปรับไฟฟ้าเดี๋ยวจะปรับให้ดูนะครับ ข้างๆก็จะเป็น อะคริลิก luxury มีเหมือนกันแล้วก็ด้านข้างในก็จะเป็น ถุงเก็บของนะ ตัวนี้ปรับไฟฟ้านะครับแล้วก็มีนวดไฟฟ้าด้วย อ่ะดูด้านบนครับ <coughs> ด้านบนก็จะเป็น ทีวีพับแบบไฟฟ้ากด กับควบคุมข้างหน้านะเปิดปิดไฟฟ้า ได้ตั้งแต่24นิ้วขึ้นไปถึง32นิ้วนะครับ แล้วก็จะมีลำโพง1ชุด ข้างหลังอีกชุดหนึ่งนะครับ ข้างหลังอีกชุดหนึ่ง แล้วด้านบนเป็น อ่างฝังดาวนะครับ ดาวนี้ไม่ใช่ ดาวเล็กๆนะนี่ดาวเม็ดใหญ่ๆนะเม็ดขนาด3มิลถึง5มิลนะ ดาวก็สามารถกระพริบได้ จะทำให้วิ่งก็ได้แล้วแต่ลูกค้าอยากจะได้แบบไหนเราก็สามารถ ทำให้ได้เหมือนกัน ตอนนี้เป็นแบบ3รางนะครับ รางยิงตรงมาเลยนี่1จุดจะมีช่องแอร์คู่ ทั้งหมดมี9จุดตรงนี้แล้วก็ข้างหลังอีกเพิ่มอีก2 3จุด2จุดนะ นี่เป็นรางแอร์โชว์รางนะครับยกรางขึ้นนิดนึง อ่ะอย่างจะรางจะยกขึ้นนิดนึงนะครับ ทำให้ดู เป็นหลุม ลุกขึ้น ลึกขึ้นไปอ่ะด้านข้างก็เป็นแบบ บันได3ขั้นเนาะ ทั้งซ้ายและขวาเหมือนกันนะครับ มีไฟส่องสว่างคันนี้พวกนี้สว่างแน่นอนครับเปิดกลางคืนนี่สว่างโล่งเลย ด้านข้างก็จะมีผ้าม่าน แบบ UV นะครับกันแสง UV เข้ามา คือตัดแสงเป็น blackout นะครับแสงไม่สามารถเข้ามาได้ความร้อนไม่สามารถเข้ามาได้นะ อ่ะมาดูแถวหลังนะครับ แถวหลังก็ยังกว้างอยู่นะ ขนาดถอยหลังมาแล้วนะนี่ถอยหลังสุดแล้วนะ ก็ยังกว้างอยู่นะครับนั่งสบายๆ ทุกที่นั่งเลย ด้านหลังก็จะเป็น เบาะสไลด์ด้วย นะเห็นรางสไลด์ไหม สามารถสไลด์เดินถอยหลังไปได้อีกนี่แค่นี้ก็นั่งสบายแล้วนะถอยหลังยิ่งสบายกว่าเดิมอีกครับ ส่วนมากถ้านั่งหลังผมนั่งแถวหลังอยู่แล้ว เอนนอนสบายเลย นะดูทีวีก็ดูได้เต็มจอเต็มตาเลยนะครับ ด้านหลังก็เป็นครอบแอร์ไมโครบัสนะ ไมโครบัส speed อยู่ที่ 5,500 2 ตัว ก็เป็นหมื่นกว่าแล้วนะแรงอยู่แล้วครับ แล้วก็มี Return เป็นกรองฝุ่นด้วยของชุดเดิมนะครับ ถ้าไม่ใช่ของชุดเดิมก็จะเป็นเจาะรูมันก็เป็นฝุ่นนะฮะ ใช้ได้ประมาณ3 เดือนนะต้องล้างแล้ว อันนี้ก็ยืดอายุนิดนึงครับถอดไปเป่าฝุ่นบ้างนะเดือนหนึ่งครั้งหนึ่งเป่าฝุ่นออกนะครับเพราะว่ามันกรองอากาศตลอดทั้งวันที่เราเปิดไว้นะ ด้านหลังก็จะมี อะไรนะ ซาวท้ายครับใส่ลำโพงนะครับอีกหนึ่งชุดนะ4 ดอกข้างหลังนะครับ เพื่อให้เสียงไม่ดังเกินไปสำหรับคนนั่งหลังนะก็เลยไว้ท้ายสุด ถ้าไว้ตรงครอบแอร์มันจะลงหัวมากเกินไปนะ ทำให้ไม่มีมิตินะครับมิติ ดอกหลังเนี่ยมันเป็น surround อยู่แล้ว เวลากระสุนวิ่ง หรือไม่ก็รถวิ่งผ่านอย่างเงี้ย ในหนังอะเนาะ มันก็ค่อยๆครับมันไม่ได้ดังอยู่แล้ว เน้นดังก็จะเป็นช่วงพวกนี้มากกว่าเสียงพูด เสียงข้างหน้าจะเน้นตรงนี้มากกว่านะครับ โอเคเป็นระบบ surround นะครับ Dolby Project Surround นะ คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะครับกับหลังคา VIP มาแนะนำให้ดูว่าเนี่ยส่วนมากลูกค้าเขาชอบประมาณนี้ ข้างบนจะเป็นสีดำแล้วก็เป็นดาวดาว ดาวใส่เยอะกว่านี้ก็ได้นะแต่ลูกค้าเลือกเลยครับต้องการดาวเม็ดเล็กดาวเม็ดใหญ่ดาว เป็นดาว fiber optic ก็สามารถเลือกได้ให้วิ่งให้หยุดวิ่งเปลี่ยนสีได้ไหมแล้วแต่ ความต้องการนะฮะ อันนี้ก็จะมีไฟ เส้นวิ่งรอบด้วย นี่ก็ สว่างโล่งนะครับใช้งานได้ โอเคแล้วเพราะแอร์เย็น แอร์เย็นลมแรง มีหนังมีเน็ตให้ เดินทางสบายๆครับ <coughs> นะพวกนี้ก็ต้องบุหนังอยู่แล้วเนาะ บุหนังรอบคันไม่ว่าเป็นเสา A เสา B บุหนังมาครบอยู่แล้วครบจบในคันเดียวเลย นะ ด้านข้างก็มี เบนซ์ไม่มีมานะ เบนซ์มันเป็นพลาสติกนะ พลาสติกข้างๆถ้าจะอยากมีก็ต้องเป็นรุ่นสูง คันนี้ก็ไม่มีอะไรมาเลยนอกจากเหล็กเหล็กหมดเลย แล้วก็ต้องมาทำเป็น VIP เองบุหนังเองนะครับเพื่อความพรีเมียมนะ เป็นสมัครแต่งครับ นี่ โอเค ครบแล้วเนาะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศจากหลังรถมาบ้างนะครับ ไม่มีคนนะ ปิดอัตโนมัติ โอเคครับผม เปิดหลัง มีกล้องนะครับกล้องมองหลังนะครับทั้งเซตเลยนะฮะ ข้างหน้าก็เป็นวิดีโอด้วย ข้างหลังนะ เป็นเบาะ สไลด์ได้นะครับพื้นที่ยังเหลืออยู่นะสามารถสไลด์เดินหน้าถอยหลังได้ถ้าไม่มีคนก็เดินหน้าไป ดูจากข้างหลังนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นประมาณนี้มีอะคริลิก กัดลายด้วย แล้วก็ return นี่ตัวนี้ที่พูดถึงเมื่อกี้นะครับกรองฝุ่นในนี้ ถอดได้ถอดน็อต4ตัวเอามาปรับฝุ่นนะครับ หรือดูดฝุ่นก็ได้นะครับ จะได้ เย็นตลอดแล้วก็สะอาดนะครับ นี่ด้านหลังประมาณนี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็เจอกันในคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูแบบอื่นบ้าง เดี๋ยวจะมารีวิวละเอียด เบาะแต่ละอย่างให้ดูนะครับอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ